ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย การฟังเรื่องราวของพระสูตร ก็ถือว่าการฟังเรื่องราวของบุคคลผู้ปฏิบัติก่อน การที่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาพระสูตรมาแสดงให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง ก็มีความประสงค์อยู่ว่าจะได้ถือเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติ และมีบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายท่านว่าเรื่องราวของพระสูตรเป็นเหตุไร้ผล เพราะว่าองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศมานาน แล้วก็มีใครที่ไหนบ้างจะจำเขาไว้ ดีไม่ดีเขาก็กล่าวว่าพระสูตรเป็นเรื่องราวที่บรรดาท่านทั้งหลายนักปราชญ์แต่งขึ้นไว้หลอกเด็ก และเรื่องนี้จะเป็นประการใดก็ช่างเถอะบรรดาท่านพุทธบริษัท เรามาถือเอาเหตุเอาผลกันดีกว่า เรื่องพระสูตรจะจริงหรือไม่จริงก็ช่าง ถ้าเราเป็นคนมีปัญญาสามารถปฏิบัติตามกระแสตาม ที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคสอน ทำทิพจักขุญาณให้เกิด ทำปุพเพนิวาสานุสติญาณให้เกิด ทำอตีตังสญาณอนาคตังสญาณให้เกิดทำเจโตปริยญาณให้เกิด เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ความสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคก็รู้สึกว่าจะเป็นของไม่ยากนัก จะเห็นว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดามีเหตุผลพอสมควร และก็เป็นความจริงทุกอย่าง สำหรับพระสูตร ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังมาในกาลก่อนถึงบุพกรรม รู้สึกว่าเป็นกรรมชั่ว ทำตัวให้ได้รับความทุกข์ฟังแล้วน่าสลดใจ ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรอ้างตัวอย่างแม้แต่กรรมของพระองค์เองที่เป็นพระมหาชนก โดยมีเจตนาความรักในสามเณร ตัวเล็กๆซึ่งเป็นเด็กอายุแค่7 ขวบ พายเรือมาเณรตัวเล็กๆนี่น่ารักมาก แกล้งทำน้ำให้เป็นคลื่น เพื่อเป็นการล้อเณร พอดีสามเณรก็เรือล่ม อาศัยที่พระองค์ทำให้เณรเรือล่มแล้วก็มีความรักอยู่เป็นทุน จึงได้อุ้มสามเณรนั้นขึ้นบกเปลี่ยนผ้าให้ใหม่ รับเป็นโยมปวารณา ในฐานะที่พระองค์เป็นพระราชาเณรเป็นเณรของหลวงเป็นพระของหลวงมีความสุขเป็นพิเศษ แต่ถึงกระนั้นก็ดีองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์กล่าวว่ากรรมเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งจัดว่าเป็นอกุศลกรรมความจริงน่าจะคิดถึงเจตนา เจตนาของพระองค์ไม่ได้คิดว่าจะฆ่าหรือจะแกล้งสมณเณรให้มีความทุกข์ แต่ว่ากรรมเล็กน้อยเพียงเท่านี้ก็ทำให้องค์สมเด็จพระชินสีห์ต้องว่ายน้ำมาถึง500ชาติ แต่ว่าผลของความดีที่สงเคราะห์สมณเณรการว่ายน้ำคราวไร ก็ปรากฏว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเป็นพระราชาทุกชาติเหมือนกัน นั่นเป็นอันว่าผลของความชั่วและผลของความดีให้ผลร่วมกัน แต่ว่าต่อจากนี้ไปจะกล่าวถึงผลความดีให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง เพราะว่าการเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นพระพุทธเจ้าทรงแนะนำโดยเฉพาะ คือให้บรรดาท่านพุทธบริษัท ตั้งมั่นอยู่ในธรรมอันหนึ่งนั่นก็คือพระนิพพาน นี่การจะไปพระนิพพานในบรรดาท่านพุทธบริษัทรู้สึกว่ามันยากเหลือเกิน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าก่อนจะไปนิพพานได้ต้องตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร แล้วก็สำหรับกิเลสนี้พระโบราณอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่า มีกิเลสถึง 1,500 ตัณหา108เป็นอันว่ากิเลสและตัณหานี่นับกันจริงๆมันก็ไม่ถ้วน แล้วเราจะมานั่งไล่กิเลสให้หมดใจไล่ตัณหาให้หมดใจมันจะเป็นไปได้ยังไง นี่เป็นเครื่องน่าสงสัยสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัท เมื่อไรแล้วเราจะไล่กิเลสหมดเราจะไล่ความรักที่เกี่ยวกับกามารมณ์ การอยากมีผัวมีเมียอยากมีลูกเมื่อไรมันจะหมดไปสักที เราจะไล่กิเลสตัวร้ายคือความโกรธคิดประทุษร้ายชาวบ้านชาวเมืองนี้เมื่อไรมันจะหมดไป เราจะมาไล่ความหลงที่ปรากฏขึ้นในใจมันก็แสนยากเพราะมันหลงเสร็จแล้วนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเราฟังไปในการด้านปฏิบัติในพระพุทธศาสนารู้สึกว่าจะยากเต็มที แต่ถ้าว่าองค์สมเด็จพระมหามุนีในฐานะที่เป็นสัพพัญญูเป็นพระพุทธเจ้า มีความฉลาดเป็นพิเศษ องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็มีวิธีแนะนำ คือแนะนำแบบความฉลาด ถ้าฉลาดจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง การไปพระนิพพานก็ไม่ใช่ของยากเหมือนกัน บางทีท่านฟังแล้วจะรู้สึกว่าง่ายเกินไปกว่าที่ท่านคิด แต่ว่าสำคัญอยู่ที่จิตเท่านั้นแหละบรรดาท่านพุทธบริษัท เราจะเกิดในอบายภูมิมีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน หรือจะมาเกิดเป็นมนุษย์มีความสุขมีความทุกข์เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรหมหรือเกิดที่นิพพาน ความสำคัญอยู่ที่ใจอันเดียว ถ้าใจเราดีจับอยู่ในส่วนดีเราก็มีความสุข สามารถจะเปลื้องความทุกข์เข้าถึงพระนิพพานได้ ถ้าเรากลายเป็นคนใจร้ายบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเราก็ไม่พ้นทุกข์ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกัน สำหรับท่านที่เข้าถึงซึ่งพระนิพพานง่ายๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน สามารถทำจิตใจของตนให้เป็นปัจจัยเข้าถึงพระนิพพานได้ง่ายๆเพียงตายจากสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นเทวดา จุติจากเทวดามาเกิดเป็นคน ได้พบศาสนาขององค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาแล้ว ฟังเทศในศาสนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วความจริงไม่ใช่พระพุทธเจ้าเทศเป็นพระสงฆ์สาวกเทศ เพียงจบเดียวท่านก็บรรลุพระโสดาปัตติผล พอฟังครั้งที่สองก็เป็นพระอริยบุคคลขั้นสูงสุดคือพระอรหัตผล นี่ความจริงถ้าฟังเรื่องนี้แล้วก็จะรู้สึกว่าง่าย ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัท ให้ระวังใจเป็นสำคัญโดยพระบาลีว่า เจตนาหังภิกขเวปุญญังวทามิ ซึ่งแปลเป็นใจความมาดูก่อนภิกษุทั้งหลายแล้วกล่าวว่าเจตนาเป็นตัวบุญ และมีพระบาลีอันหนึ่งกล่าวว่ามโนปุพพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จด้วยใจ นี่เราจะดีหรือจะชั่วได้ก็อาศัยใจเป็นสำคัญ นี่อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เรามาดูตัวอย่างกัน ว่าใครหนอที่ฟังธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคโดยไม่ทราบว่าสิ่งนั้นเป็นธรรม แต่ว่าพอใจในเสียงธรรมเกิดเป็นเทวดาลงมาเกิดเป็นคนเข้าถึงซึ่งพระนิพพานง่าย ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะลองฟังและลองปฏิบัติตามเราเป็นมนุษย์มีความสำคัญยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะเรารู้ว่าเสียงนี้เป็นเสียงธรรมหรือไม่ใช่เสียงธรรม ลองฟังเรื่องราวของท่าน ตามพระสูตรมีว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกัสสป ในสมัยนั้น ปรากฏว่ามีงูเหลือมอยู่หนึ่งตัวเป็นงูเหลือมแก่ อาศัยอยู่ในเขตสถานคือถ้ำแห่งหนึ่งใกล้ๆกับสำนักของพระสงฆ์ ในคราวหนึ่งองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์คือประกรณ์เจ็ดประการ ที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารกล่าวว่าเป็นปิฎกที่สามและเป็นปิฎกที่มีความสำคัญที่สุด ถ้าบุคเทวดาและมนุษย์ปฏิบัติในด้านอภิธรรมทั้งเจ็ดประการนี้ได้ครบถ้วน ท่านผู้นั้นก็จะเข้าถึงพระนิพพานได้เร็วที่สุด ในคราวที่พระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปโปรดพระพุทธมารดา ก็ได้เลือกความรู้ที่พระองค์ได้ทรงบรรลุมาเห็นว่าอภิธรรมมีความสำคัญเท่ากับความดีของพระมารดา ก็ควรแก่ป้อนข้าวก้อนและน้ำนมที่พระมารดาทรงเลี้ยงคือให้ชีวิตมา องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้ทรงนำพระอภิธรรมไปแสดง เทศจบเดียวปรากฏว่าพระพุทธมารดาได้พระโสดาปัตติผล และมีเทวดาและพรหมมากท่านได้ถึงซึ่งพระอมตะมหาปรินิพพานคือเป็นพระอรหันต์ นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการฟังอภิธรรมย่อมมีประโยชน์ ถ้าเราฟังด้วยความเคารพ แม้แต่พระที่ท่านสวดเราฟังไม่รู้เรื่องว่าท่านสวดว่าอย่างไง แต่ถ้าฟังด้วยใจเคารพแล้วท่านก็สามารถจะถึงพระนิพพานได้อย่างช้าอีกชาติเดียวเท่านั้น และเรื่องราวของคนอาตมาจะยังไม่พูดจะขอพูดเรื่องของงูซึ่งเป็นสัตว์ที่ได้ฉานก่อน เมื่อองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนพระอภิธรรมกับบรรดาพระสาวกแล้ว คณะสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็มีความประสงค์จะท่องจำให้ขึ้นใจ จึงพากันไปซ้อมพระอภิธรรมในถ้ำใหญ่ ในถ้ำนั้นปรากฏว่ามีทั้งค้างคาวห้อยหัวกันอยู่500ตัว เพราะเวลากลางวันค้างคาวนอนหลับ แล้วก็นอกจากค้างคาวก็มีงูเหลือมแก่อีกตัวหนึ่ง งูเหลือมแก่ตัวนี้แก่มากไปไหนไม่เคยไหว อาศัยอยู่ในถ้ำเรื่องของค้างคาวอาตมาจะงดเว้นไว้ก่อน จะพูดเฉพาะเรื่องของงูเหลือม งูเหลือมตัวนี้มันนอนอยู่ได้ยินเสียงพระซ้อมอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์ ถ้าได้ว่าบทอื่นๆใดนี้แกไม่เคยชอบ ความจริงแกไม่รู้ว่าพระท่านสวดอะไรท่านว่าอะไรจะเป็นธรรมะธรรมโมหรือไม่ท่านไม่เข้าใจ พอใจจะเฉพาะในเสียง ที่พอใจในเสียงก็พอใจอยู่บทเดียวคือบทอายตนะ ในตอนหนึ่งของบทอายตนะที่เราเรียกกันว่าปัญจขันธาใหญ่ ท่านสวด กันว่าจักขุนที่ยังโสจินที่ยังคานินที่ยังจิวหินที่ยังอย่างนี้เป็นต้น มันลงท้ายยัง สำหรับบทนี้ในสมัยเมื่ออาตมาบทใหม่ๆอยู่กับหลวงพ่อปาน พระในสมัยนั้นท่านชอบสวดปัญจขันธาใหญ่ในสมัยที่มีคนตาย พระที่บวชใหม่ว่าไม่ได้อย่างอาตมายังไม่ได้ท่องกับเขา เวลาเขาสวดนี้บทนี้ก็ดำน้ำตามเขาไปด้วย ว่าตัวหน้าไม่ได้ก็ลงท้ายว่าสียังสียังสียัง พอจบแล้วก็แลกสตังค่าสวดกับเขาได้เหมือนกัน เขาถวายเท่ากันพระที่สวดได้ทั้งบทก็ได้สตังค์ ถ้าจะมาสวดกับเขาไม่ได้เขาก็ถวายสตังค์เท่ากัน แต่ถ้าว่าการสวดเพื่อหวังสตังค์ในบรรดาท่านพุทธบริษัท องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาท่านบอกว่าตายแล้วลงนรก นี่ในตอนบวชใหม่ๆอาตมาสร้างนรกไว้กี่ขุมแล้วก็ไม่ทราบ มาหวาดหวั่นนรกขึ้นมา ตอนที่โตขึ้นมาสักหน่อยเรียกบวชนานนิดจิตจึงคิดว่าถ้าขืนเกิดต่อไปจะไม่เป็นเรื่อง ก็จะหาทางไม่เกิดจึงได้ค้นคว้าดูตำราของพระไตรปิฎก พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเทศไว้ตรงไหนบ้าง ที่เราจะไปพระนิพพานกันได้ง่ายๆมาค้นคว้าไปก็พบหลายจุด ตอนนี้จะพูดกันถึงงูเหลือม เมื่องูเหลือมแก่แกฟังบทว่าสียังสียังสียังแกชอบตรงนี้ แกไม่รู้ว่าพระท่านว่าดีหรือว่าไม่ดีว่าอะไรก็ไม่ทราบแต่ชอบตรงสียังมันลงท้ายเหมือนกันฟังเพราะดี เมื่อฟังไปฟังมาได้ 2-3 วัน อายุของท่านงูเหลือมตัวนี้ก็ถึงเวลาตาย ก็แก่มากแล้ว อาศัยที่ฟังบทของอภิธรรมอย่างประเภทไม่รู้เรื่องเพียงชอบใจในเสียง ก็ปรากฏว่าแกตายจากงูเหลือมแล้วแกก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้า500หรือ1,100เป็นบริวารจำไม่ได้นัก เมื่อหมดกาลจากความเป็นเทวดาก็มาเกิด ในเขตของชมพูทวีป เกิดก่อน พระเจ้าอโศกมหาราชประมาณ30 ปี ในระหว่างที่มาเกิดความจริงมาจากด้านของความดีคือเป็นเทวดาได้เพราะเขตของพระพุทธศาสนา แต่เวลาที่จะมาเกิดเป็นคนมาเกิดในตระกูลที่เคารพในอาเจลก คือพระแก้ผ้า ในตอนต่อมาก็ปรากฏว่าก็บวชเป็นพระในสำนักของอาเจลกเดินก้อยแก้ผ้าตามสบาย ไม่มีกฎหมายลงโทษแต่เป็นที่เคารพของตระกูลของพระราชา และอาศัยที่ได้ฟังสียังสียังมานั่นแหละบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นเหตุให้เจลกท่านนี้ได้ทิพยจักขุญาณนี่เป็นเรื่องน่าแปลกไหมบรรดาท่านพุทธบริษัท การเข้าถึงศาสนาขององค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาด้วยกำลังใจที่เคารพเพียงเล็กน้อย เมื่อเกิดเป็นคนบวชเป็นอาเจลกก็ได้ทิพยจักขุญาณสามารถจะรู้อะไรต่ออะไรได้บ้างตามสมควร เพราะเป็นญาณที่มาจากฌานโลกี มาวันหนึ่งเมื่อพระเจ้าอโศกมหาราชยังเป็นเด็กเล็ก พอเดินได้สะดวกสะดวก เวลานั้นเป็นยามว่าง ท่านพ่อเอาลูกเข้าไปอุ้มไว้บนตัก ท่านลูกชายนั่งตักท่านพ่อนั่งไปนั่งมาก็ปวดอุจจาระถ่ายอุจจาระออกมา เปื้อนตักของท่านพ่อท่านพ่อเห็นว่าลูกชายถ่ายอุจจาระออกมาเปื้อนก็จับโยนไปข้างๆ คำว่าโยนในที่นี้คงจะไม่โยนแรงคงจะจับไปวางไว้แต่บาลีที่กล่าวว่าโยน พ่อมีความรักลูกจะโยนให้เจ็บหนักนั้นไม่ได้ เมื่อมารดาเห็นว่าพ่อไม่ชอบใจลูกก็ลูกขี้รดตัก จึงได้นำลูกชายที่รักไปอาบน้ำแต่งตัวเสียใหม่ แล้วก็พาลูกชายไปเดินเที่ยวนอกวัง พอดีคราวนั้นก็ไปพบกับอาเจลกคนสำคัญนี้เข้าคืออาเจลกงูเหลือม ชื่อของท่านมีแต่จะกล่าวชื่อให้ฟังก็เป็นการไม่สมควรจำยาก แล้วเรียกกันว่าอาเจลกงูเหลือมก็แล้วกัน อาเจลกเป็นที่เคารพคนตระกูลนี้เมื่อเห็นเด็กคนนี้เข้าไปยืนมองดู สมเด็จพระบรมราชินีสงสัยจึงได้ถามอาจารย์ใหญ่ว่า เชิญคุณเจ้าดูลูกชายของหม่อมฉันเพื่อประสงค์อะไรพระเจ้าค่ะ นายเจลกคนนั้นก็กล่าววาจาว่าภคินิดูกระน้องหญิง ลูกชายคนนี้เลี้ยงไว้ให้ดีนะ เมื่อพระราชบิดาทิวงคตแล้วจะเป็นกษัตริย์ที่มีความสำคัญมาก จะมีเดชอำนาจมากเหลือเกินแต่ว่าจะต้องฆ่าน้องชายต่างพระมารดา80พระองค์เศษ ด้วยความจำเป็น เมื่อเจลกพยากรณ์แล้วก็ผ่านไปนางในก็พาลูกชายกลับเข้าสู่พระนครคือพระราชนิเวศขอโทษเข้าสู่พระราชวัง นับแต่ตอนนั้นมานางก็จำเรื่องราวไว้แต่ไม่เคยบอกให้ใครทราบ เมื่อท่านอโศกมหาราชโตขึ้นมาเป็นหนุ่มบรรลุนิติภาวะเป็นที่รักของบรรดาอำมาตย์ข้าราชบริพารมากเพราะมีจริยาดี ไม่เหยียดหยามใครมีจิตเมตตา พระราชบิดาก็ทรงโปรด จึงแต่งตั้งให้ไปเป็นเจ้าเมือง หน้าด่านเพราะมีความสามารถในการรบและเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยได้ ต่อมาไม่ช้านานเท่าใดก็ปรากฏว่าพระราชบิดาสวรรคต บรรดาหมายข้าราชบริพารจึงเชิญพระเจ้าอาชาติขอโทษ จึงได้เชิญพระเจ้าอโศกมหาราชมาเถลิงราชสมบัติแทนพระราชบิดา ท่านมีน้องชายอยู่องค์หนึ่ง เป็นพี่น้องร่วมพระมารดากัน นอกจากนั้นเพราะอาศัยพระราชบิดามีพระชายามากก็มีน้องชายต่างพระมารดา80องค์เศษ เมื่อท่านขึ้นเถลิงราชสมบัติน้องชายต่างพระมารดาก็คิดทรยศ หวังจะขบฏยึดราชสมบัติเข้ามาครองเสียเอง จึงได้นำกองทัพภายนอกทั้งหมดเข้ามาล้อมพระราชวัง ความจริงพระเจ้าอชาตศัตรูกับพระอนุชาสองพระองค์เท่านั้น และก็มีทหารวังอีกไม่กี่ร้อยคน จึงได้ปรึกษากันว่าเวลานี้เขามาล้อมจะจับเรา เราจะสู้หรือว่าเราจะยอมให้เขาจับ ยอมให้เขาเนรเทศดีไม่ดีบางทีเขาก็ฆ่าเราตายเขาไม่ยอมเนรเทศ ท่านน้องชายจึงได้กราบทูลว่าในฐานะที่เราเป็นลูกของกษัตริย์ ควรจะทรงความเป็นขัตติยมานะเข้าไว้เมื่อตายยอมตายดีกว่าดีก็ยอมให้เขาจับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีกำลังมากกว่าเราหลายเท่าก็ตามที เมื่อพี่กับน้องประกอบด้วยความสามัคคีพร้อมเพรียงกันเช่นนั้น ยังรวบรวมกำลังของทหารเท่าที่มีอยู่ ออกไปปะทะกับข้าศึกศัตรูซึ่งมีน้องชายต่างมารดาเป็นผู้นำเข้ามา แต่ในที่สุดด้วยอำนาจบุญญาธิการและความสามัคคีท่านทั้งสองก็จับน้องชายต่างพระมารดาได้หมด กองทัพทั้งหมดก็พากันยอมแพ้ท่านจึงสั่งประหารชีวิตน้องชายต่างพระมารดาทั้งหมด นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าความสามัคคีปรากฏถึงแม้ว่าเราจะมีกำลังน้อยด้อยกว่าข้าศึก แต่ถ้าเราผนึกกำลังกันไว้ด้วยความสามัคคีข้าศึกก็ไม่สามารถจะชนะเราได้ดูตัวอย่างพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นต้น พระองค์กับน้องชายสองคนสามารถปราบข้าศึกที่มีกำลังมากกว่าหลายเท่าได้ ต่อมาเมื่อเรื่องร้ายอย่างนี้เกิดขึ้นพระเจ้าอโศกมหาราชจึงถามพระมารดา ว่าเรื่องประเภทนี้ที่เกิดมันจะเกิดมานี่เคยมีใครพยากรณ์บ้างหรือเปล่า พระมารดาก็เล่าความจริงตามเดิมให้ฟัง พระเจ้าอชาตศัตรูจึงได้บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องการจะเอามาเป็นอาจารย์ประจำสำนัก พระมารดาก็บอกว่าอาเจลกคือพระองค์นี้ท่านอยู่ไกลจาก พระราชวังประมาณ100 โยชน์ พระเจ้าศัตรูก็ไม่ย่อท้อจึงส่งกองเกียรติยศพร้อมไปด้วยเสลี่ยงประจำพระองค์ ไปรับท่านอาเจลกองค์นี้เข้ามาหวังจะให้เป็นอาจารย์อยู่ใกล้ๆและจะได้เป็นที่ปรึกษา แต่ถ้าว่าเมื่ออาเจลก ได้เห็นบรรดาหมายข้าราชบริพารไปรับก็ดีใจ ขึ้นเสลี่ยงตั้งใจจะมาเฝ้าพระเจ้าแผ่นดิน แต่ว่าอาศัยที่ยังมีกิเลสอยู่ในใจก็นึกคลึ้ม คิดว่าเราเป็นพระแก้ผ้าดีกับพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่พระราชาไม่รู้จักเคารพ เคารพในเรา เมื่อผ่านวัดของสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาจึงบอกกับคนหาม ว่าวางคานหามก่อนเราจะไปเยี่ยมสมณะด้วยกันที่แสดงว่าเบ่ง จึงได้หน่วยนาฏเมื่อเขาวางคันหามแล้วท่านก็หน่วยนาฏเข้าไปในวัด เดินแก้ผ้าโทงๆเข้าไป บังเอิญวัดนั้นมีพระอรหันต์เป็นสมภารเป็นหัวหน้า เมื่อท่านเห็นเจลกเดินเข้ามาท่านจึงถามว่ายังไงพ่ออายตนะพ่องูเหลือม ลืมอายตนะเสียแล้วหรือ นี่มาสะกิดถูกแผลเก่าเข้าสิ่งที่เป็นกุศลประจำใจมันก็ปรากฏมีความละอาย นั่งพับเพียบเอาขาปิดหน้าล่างเข้าไว้ พระรู้ว่าท่านอายจึงได้ส่งผ้าให้นุ่งส่งผ้าให้ห่ม แล้วท่านอาเจลกจึงได้ถามเห็นสัตว์ร้ายนอนอยู่เยอะมีเสือสิงหมูเมละมั่งกวางเก้งเป็นต้น นอนอยู่ไม่ทำอันตรายกันถามว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้เขาเรียกว่าอะไร พระก็ตอบตามใจเดิมของท่านที่มีความรู้สึก ท่านบอกว่าเขาเรียกกันว่าอายตนะ ท่านพูดเรื่องอายตนะพอเบาๆก็ปรากฏว่างูเหลือม อาเจลกงูเหลือมได้พระโสดาปัตติผล เมื่อได้พระโสดาแล้วก็มีความรู้สึกตนว่าความรู้เก่ามันเลวเหลือเกินใช้ไม่ได้ ตั้งใจจะยังไม่ไปหากษัตริย์ จึงมาบอกให้อมาตย์เข้าไปก่อนเพราะว่ากิจที่เราจะพึงทำยังมีอยู่ เลยกราบทูลพระราชาของเธอให้ทรงทราบว่าเราเสร็จกิจในพระพุทธศาสนาแล้วเราจะเข้าไป เมื่อกลับเข้ามาใหม่ก็ปรากฏว่าพระองค์นั้นซึ่งเป็นอรหันต์เทศอายตนะซ้ำอีกคราวหนึ่งอย่างละเอียด ท่านก็ได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา และจึงได้กลับมาสอนพระเจ้า อโศกมหาราชให้มีความเคารพในพระพุทธศาสนา นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยถ้วนหน้าฟังเรื่องราวของงูเหลือม ว่ามีจิตเคารพในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพียงแค่พอใจในเสียงตายไปเป็นเทวดากลับมาเกิดเป็นคนเป็นอรหันต์ได้ชั้นใด ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายซึ่งเกิดเป็นคนมีความรู้เรื่อง ว่านี่เป็นเสียงของกุศลและอกุศล ถ้าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผูกใจในคำสวดบทใดบทหนึ่ง หรือว่าคำภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นเครื่องจับใจ เวลาตายลงไปใจยังพอใจในเรื่องนั้น หรือว่าเวลาจะก่อนจะตายเวลาป่วยไข้ไม่สบายหรือยามปกติ เปิดบันทึกเสียงฟังชอบทำตอนไหนฟังตอนนั้นเป็นปกติเป็นเครื่องจับใจ ตายแล้วก็ไปสวรรค์กลับมาลงมาอีกทีดีไม่ดีเป็นพระอรหันต์เลยเช่นเดียวกับงูเหลือม อาตมามั่นใจว่าคนเราดีกว่างูเหลือมเพราะเรารู้เรื่องว่านี่เป็นพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และก็รู้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นบุญเป็นกุศลอรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนสัญญาณบอกเวลา30 นาทีปรากฏเสร็จแล้ว ขอท่านทั้งหลายที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจนมั่นใจว่าท่านมั่นใจในธรรมบทใดบทหนึ่ง ถ้าไม่ได้อรหัตผลในชาตินี้ตายก็เป็นเทวดากลับมาอีกทีได้เป็นพระอรหันต์เช่นเดียวกับงูเหลือมแน่นอน ในที่สุดนี้อาตมาก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี